พวกไหนสูบมาสูบยาเสพติดบ่อยๆฟันล้อมาเลยเลย
เออ
ของแกได้แกเหลือไหมไหนเด้อไหนเด้อไหนยิน
เอ้ยบ่เหลือบ่เหลือบ่เหลือ บ่เหลือหรอก งานเอ็นงานเอ็น งานเอ็นฟังรับหลน้ำ อยู่ในคุกในป่าเนี่ยนี่ต้นอ้อยต้นไอ้กินผม มีอดมีอยากอาหารบวบก็มีต้นไม้ก็มี กินคือช่างก็ได้ หามามาทูเวพระองค์เลยรู้ตัว เมาเราขับรถ ตำรวจ ตรวจด่านไม่ยอมให้จอดเบี่ยงไปตำรวจไปจับได้แม่นายามแม่นมิตรมาเลยวะ เสือกลองเพลงให้ตำรวจไฟนะ
ลงเพลงอะไร
เอออยู่ในอะไรอยู่ในคุกสบายดีอะไรข้าวก็ไม่ได้ซื้อ อะไร โอ้ยพระองค์สักไล่เต็มตัวเลย ไปหาไอ้อะไร อาอาตมุนให้หลีกให้ไอ้เขา เหลืองวะ
แหกด่านวะเนี่ย
แหกด่าน
เมาผมอะอืม
เมาเดียวเนาะต้อง เท่าไรสองร้อยเท่าไรอยู่นี่ สองหนึ่งห้าวะ
มียาพร้อมอีก
ยาอีกสามสิบเม็ดอยู่ในยาม ยังดูเลยกินเสพได้กินเหล้าได้ตัว
คึกใหญ่เลยเนาะ
ว้าย
แกแล้วนะม้วนอะไรสูบนะ
โอ้ยอันนี้ชา ชาเย็น
ไม่ใช่มาทุบปดโรย
มันมีแน่แล้วมันมันบ่มี
พวกไหนสูบมาสูบ ยาเสพติดบ่อยๆฟันล้อมาเลยเลย
เออ
ของแกได้แกเหลือไหมไหนเด้อไหนเด้อไหนยิน
เอ้ยบ่เหลือบ่เหลือบ่เหลือ บ่เหลือหรอก
เสพหลายเด้อเด้อ
เขาจะฟัน
เสพหลายเด้อ
เขาจะฟันหมาใส่มีใส่ให้อยู่
อืมวันนี้มารับงานอะไร
หลังงานเอ็นหลังงานเอ็น
อืม
งานเอ็นสองดัว นี่เพนเมนนี่แล้วนี่ ปลาบักทองปลาถั่วเต็มอยู่นี่ ปลาเขียก็มีถั่วเป็ดบวบก็มี มาเด้อพี่น้องเอ้ยมากินน้ำกันอ้อยก็มีกินขี้ช่าง